สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน มาพบพอกับสาวไอซีสเกตสาวซีสเกตไอกินหัวพาถ้วยคือเก่าจ้ะ พี่น้องจ้าฮ้อนฮ้อนมันนี่ฮ้อนหลายพี่น้อง เว้าหลายเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าสิพาสิพามากินข้าว ฮ้อนฮ้อนมันนี่พี่น้องข้างนอกก็ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนหลายพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมื้อนี้ได้หยังมาตีสิพาถอดหัว <laughs> ถอดหัวถอดถอดหัวออกมากินนั่น ก้อยค่ะก้อยขมจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ใส่เลือดเด้อจ้ะก้อยขมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บๆมาจ้ะพี่น้อง มาถอดหัวนำกัน มาถอดหัว <laughs> กินข้าวกับก้อยค่ะพี่น้องจ๋าก้อยขมจ้ะมากินนำกันพี่น้องจ๋ามีกล้องข้าวน้อยจ้ะกล้องข้าวน้อยค่ะแม่ กองข้าวน้อยจ้ะ ว่างตักคือเก่าจ้ะบ่มีหม่องว่างพี่น้องจ๋าผักก็บ่มีหยังมากมายดอกจ้ะพี่น้องอันมีแลดีจ้ะ มะแข้งหรือว่ามะเขือพวง แล้วก็อันมะระขี้นกจ้ะพี่น้องจ้ะผักชีเนาะค่ะผักชีจีนเนาะค่ะ แล้วก็อันผักเมกจ้ะ ใบใบผักเมกจ้ะพี่น้องจ้ะ ใบผักเมกแล้วก็อันผักแพรวจ้ะพี่น้อง จ้ะ ผักก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะมากินข้าวนำกันขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะมาจ้ะมากินกันเลยจ้ะบ่บอกหลายอย่าห่างลุยเลยค่ะ พี่น้องจ้า ผ้าถอดหัวมาเนี่ย <laughs> ถอดหัวเป็นกระซื้อกระหังปะค่ะพี่น้องจ้ามาจ้ะ ลูกโดดจ้ะพี่น้องลูกโดด คำใหญ่ๆค่ะตาสวดๆมุม อืม อืม เฮ็ดเอง ผมตายเบ้าเรื่องพี่น้อง อืม มาละ มารักผู้จงรักภักดี ขม <laughs> ขมแต่ก็แสบพี่น้อง อืม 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 โดด อืม น้องจ้ะ ใบผักแพรวงามๆจ้ะม่วนซะเลยอืม อืม จับ กระเทียมจ้ะพี่น้อง อืม อืม จับ อืม ปีใหม่พากันไปเที่ยวไสพี่น้อง ไอ้ก็จะไม่ได้ไปไสหรอกพี่น้องจ้ะ ไปไสมาไสก็ยากลำบาก อยู่ห้องนี่แหละมุมจ้ะ อืม อืมไง อืม อืม คุยกันไหมเนี่ย คำยังไง มุม อืม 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 แซ่บ ลูกโดด ม่วนเข้าไป มุมจ้ะพี่น้อง อืม อืม กระเทียมอืม ไปหยวก อืม เข้าจิตมา อืม มุมจ้ะ อืม อืม อืมพี่น้องลืมกินผักเม็ด อืม คุยได้จ้ะโมม อืม ก็ ผักขี้ริ้ว อืม ถอดหัวพี่น้องอืม อันนี้ผัก ยอดอันต้นอ่อนทานตะวันจะพี่น้อง อืม ครับ โดนๆกินเถื่อกับแซ่บตัวละพี่น้อง เนาะ ขอโทษขออภัยอันผู้ที่บ่กินดิบด้วยจ้ะพี่น้อง อืม หอมผักแพรวจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมห่วยๆแซ่บ ลูกโดด คำใหญ่ๆมุม อืม อืม ขม แซ่บแซ่บ อืม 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 กินมะปรางมะบอก แซ่บหลาย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าอันบ่กินดิบก็บ่บ่แนะนำให้กินนะจ๊ะ อืม แซ่บครับพี่น้อง ร้อยหนึ่งจ้ะ อืม ซื้อมาร้อยหนึ่ง ซื้อเนื้อมาเฮ็ดเอง ร้อยหนึ่ง อืม เอาติดมือครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อืม เขาไม่เพิ่นเอาพัดอันใหญ่เพิ่นขายอยู่ข้างล่างเพิ่นเอามามาโดนเนาะจ้ะ อืมมันก็เลยขอโทษขออภัยจ้ะ ก็เลยเหนียวหน่อยจังหน่อย อืม พี่นี่จะออกเผ็ดแน่จังหน่อย อืม กินถึกตับมาหั่นหวานจะจ่อย อืม พี่น้อง อืม อืม พี่หนูพี่น้องกินบ่หมดหรอกจ้ะมันหลายโพด เอาไว้จะไปคั่ว ซื้อเลือดเนื้อมาร้อยหนึ่งเห็ดมาเลยจ้ะ มาถึงเครื่องโลดอก โมมจ้ะ อืม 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 ผักกรุงเทพกัน ถือเป็นบางอย่างจ้ะพี่น้องบางอย่างกับแพง มาจากพี่น้องคำสุดท้ายลาไปแล้วคำใหญ่ๆปมๆ ตาสดๆมุมจ้ะ อืม อืม เขาก็ติดมือพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม ข้าวเหนียว แซ่บหลายพี่น้อง ลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ฝากไว้สักนี้เลยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะลาไปจ้ะลาไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ